สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงจ้า เลิกงาน เลิกงานก็พามาป่าจ้า มื้อนี้ฝนบ่ตก แต่มันลมแฮงพี่น้อง มันอยู่ใกล้ทะเลน่ะ ข้างหลังยายมันจะเป็นทะเล ย่างไปบ่ไกลจ้าพี่น้อง ลมมันเลยแฮงจ้าพี่น้อง จะมาเลาะเบิ่งเห็ดอันเหลือง มันจะมีบ่ แต่เห็นยายเห็ดอีหยัง ยายเห็นเห็ดอีหยังบ่พี่น้อง สีแดงๆ เห็ดน้ำหมากบ่ เห็ดกอที่เขาเอิ้นแม่นบ่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งจ้าเด้อ แต่ยายบ่เก็บเด้อจ้าเด้อ ยายย้าน ยายย้านจ้า ให้เบิ่งซื่อๆ เด้อ นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าดอกมันเป็นแบบนี้พี่น้อง เนี่ย เป็นตาแซ่บเด้นี่ คือเห็ดบ้านเฮาเลย นี่ แต่ว่ายายบ่กล้าเก็บ ยายย้าน ยาย เอ้ย ยายก็เว้าผิดเว้าถูก ยายย้านพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่งามงามพี่น้อง กินได้บ่นี่ กินได้บ่จ้า เนี่ย นี่แหม ข้างล่างมันจะเป็นจั่งซี้พี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่ดอกเพิ่นเป็นจั่งซี้แหม เอาตั้งให้คือเก่าพี่น้อง <laughs> มันเฒ่าแล้วล่ะ นี่อันหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่ อุ้ย ดอกใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง นะ มึงแน่ นี่ กินได้บ่พี่น้องเอ๋ย เห็ดอะไรนี่ นี่เอาให้ทากเพิ่นกินจ้ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ทาก เนี่ยโตทากเห็นบ่เนี่ย เนี่ย เอาให้เพิ่นมากินนี่ล่ะ อุ้ย ดอกงามๆ แหม ดอกงามขนาดเลยพี่น้อง นี่อันหนึ่งนี่ แต่อันนี้ทากเพิ่นกินเบิดแล้วจ้ะ เห็ดน้ำหมากบ้านเฮาบ่พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นเห็ดน้ำหมากแม่นบ่ นี่ เห็นบ่นี่ ยายบ่เก็บเด้อพี่น้อง ยายย้าน เอาให้ทากเพิ่นกินน่ะ ถอนออกมาหั่นน่ะ ต้นอ้วนคัก ไปทางใดอีกเนาะบัดนี้เนาะ ป่านี่มันบ่ค่อยมีเห็ดแหมพี่น้อง ได้ยินหมู่เพิ่นว่ามันมีเห็ดน้ำหมากหลายนั่นล่ะ เห็ดน้ำหมาก เห็ดเขาไข่ แต่ว่ายายบ่เคยเก็บเนาะ ยายย้าน แม่นบ่คือบ้านเฮาเด้ มันมีโตะ มันมีคู่เหมือนนำ ยายก็เลยบ่กล้าเก็บพี่น้อง ยายอยากมาหาเห็ดเหลืองนี่ว่าจะมีบ่แถวนี้ มันอยู่ติดทะเลมันจะมีบ่บุ เห็ดมันปูจ้ะ เห็ดมันปูเหลือง ลมแฮงคัก ใกล้ทะเล มันใกล้ทะเลพี่น้อง เดี๋ยวให้ยายเลาะเบิ่งก่อนเด้อ ให้เลาะเบิ่งก่อนจ้า พี่น้องนี่อีกเบิ่งแหน่ล่ะ แต่ว่ามันแดงแฮง มันกิน มันน่าจะบ่แม่นเห็ดน้ำหมากดอกพี่น้อง เบิ่งแหน่ อุ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันบานสี่ดอกพี่น้อง นี่ เบิ่งแหน่ สวยมากเลย ถ่ายรูปเอาก่อนเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง นี่อีก เบิ่งแหน่ล่ะ แต่ว่ามันแดงแฮง มันกิน มันน่าจะบ่แม่นเห็ดน้ำหมากดอกพี่น้อง เบิ่งแหน่ อุ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันบานสี่ดอกพี่น้อง นี่ เบิ่งแหน่ สวยมากเลย ถ่ายรูปเอาก่อนเด้อจ้าเด้อ ถ้าแม่นเป็นเห็ดผึ้งหวานก็สิดีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ โอ้ย เสียดายเด้ เสียดายบ่แม่นเห็ดผึ้งหวาน พี่น้อง บ่มีเห็ดดอก มาบ้านแล้วจ้า สิมาเก็บบักแอปเปิลพี่น้อง หมากแอปเปิลไปกินส้ม อยากกินส้มพี่น้อง ไปหาเห็ดก็บ่ได้จ้า อุตส่าห์ไปหาว่าแต่สิมีติ ป่าบักงามหนึ่งพี่น้อง มาเก็บแอปเปิล เดี๋ยวสิเบิ่งบักเขือเทศ บักเขือเทศคุณสาเพิ่นปลูกพี่น้อง ดก ดก ได้ดกทุกปีละจ้า ยาวคือเพิ่นนั่นล่ะ บักเขือเทศยาย นี่จ้า บักเขือเทศ บักเขือเทศคุณสามีเพิ่นปลูก นี่ เพิ่นบ่ให้ยุ่งของเพิ่นแล้ว ปุ๋ยมาใส่ก็บ่ให้ยุ่ง แล้วฉันสิใส่เองนะ ฉันจะดูแลเอง เพิ่นว่า คุณสามียาย เบิ่งแน่เนี่ย งามเนาะ ตรงเต็งตรงแตง แต่ว่ามันเป็นแบบคือพันธุ์น้อยปีนี้ คือพันธุ์น้อยแหลมๆ หน่อยๆ พุ้นนะ อันนี้แฮงแต่ดกคัก แฮงแต่ย้านมันหักอยู่พี่น้องเอ้ย ลมมันแฮง มื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงได้ มื้อนี้ก็เห็นบ่ นี่ จุ่มนี่แหม งามคักพี่น้องเอ้ย งามเนาะ มะเขือเทศ พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นข้างในก็มีพี่น้อง ดก ดกเด้อพุ้น พุ้นน่ะ เห็นบ่ ดกไหม ดกไหม นี่จ้า บักเขือเทศ บักเขือเทศ คุณสามีเพิ่นปลูก นี่ เพิ่นบ่ให้ยุ่งของเพิ่นแล้ว ปุ๋ยมาใส่ก็บ่ให้ยุ่ง แล้วฉันสิใส่เองนะ ฉันจะดูแลเอง เพิ่นว่า คุณสามียาย เบิ่งแน่เนี่ย งามเนาะ ตรงเต็งตรงแตง แต่ว่ามันเป็นแบบคือพันธุ์น้อยปีนี้ คือพันธุ์น้อยแหลมๆ หน่อยๆ พุ้นนะ อันนี้แฮงแต่ดกคัก แฮงแต่ย้านมันหักอยู่พี่น้องเอ้ย ลมมันแฮง มื้อนี้ก็ลมแฮงแฮงได้ มื้อนี้ก็เห็นบ่ นี่ จุ่มนี่แหม งามคักพี่น้องเอ้ย งามเนาะ มะเขือเทศ พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้นข้างในก็มีพี่น้อง ดก ดกเด้อพุ้น พุ้นน่ะ เห็นบ่ ดกไหม ดกไหม มีสามต้นนะ สูงคือลาวนั่นล่ะพุ้น พุ้น กำลังเป็นหน่วย นี่จ้ะ ปีนี้ดกอยู่ได้นี่ บักแอปเปิลนี่ แต่มันหล่นหลายพี่น้อง แอปเปิลนะ ดกอยู่ ปีก่อนพุ้นยายปั่นน้ำ ปั่นน้ำไว้กิน ใส่อันนั้นไว้กิน ใส่ตู้เย็นไว้พี่น้อง เอาใส่ช่องฟรีซไว้ เวลานั้นก็เอามาละลาย มันก็แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง น้ำแอปเปิล <laughs> หน่วยน้อยเพิ่น หน่วยหลายอยู่จ้ะปีนี้นะ ดกอยู่ พุ้น ทั้งพุ้นแอปเปิลเขียว ยายก็บ่ได้มาเลาะสวนเด้อพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือนก็มาเฮ็ดกับข้าวก็มืด ตัดคลิปแหน่ เฮ็ดคลิปแหน่พี่น้องเอ้ย บ่ค่อยได้ว่างดอกยายก็ได้ นี่แอปเปิลเขียว อุ้ย ปีนี้แอปเปิลเขียวมีหลายอยู่เด้เนี่ย แอปเปิลเขียวมีก็บ่ค่อยได้กินเด้อพี่น้อง เอาตัวนี้คือว่าเป็นแอปเปิลแดงปีนี้ นี่แอปเปิลแดงจ้ะพี่น้อง อันนี้บ่มีหน่วยเลยปีนี้ มีหน่วยสองสามหน่วยน้อยๆ เครียดว่าบ่กินเหล้าบ่ อันนี้แอปเปิลเขียว เก็บแอปเปิลเขียวนี่ล่ะไปกินส้ม บ่เอาหน่วยใหญ่ดอกมันสิส้ม <laughs> ย้านมันส้มแฮง เอาส่ำนี้ก็พอ เอาหน่วยส่ำนี้ก็พอจ้า เอาส่ำนี้ก็พอจ้า อันใดอีกหนอ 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 หน่วยนี้น้อยนะ เอาหน่วยนี้น้อย เอาหน่วยนี้ ปุ๊บ เสียงนกเพิ่นเว้า นกนี่เว้าเก่งๆ ปากเป็น อันนี้แอปเปิลธรรมดาพี่น้อง เอาใส่กระเป๋าเสื้อก่อน หน่วยเพิ่นน้อยๆ มึงนะ บ่ใหญ่ดอกนี่ สิหล่นเบิดนั่นล่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเพิ่นแหมพี่น้อง ให้มันอยู่แต่ธรรมชาติไปเลย เอาอันใดอีกหนอ เอาจักสามหน่วย สามหน่วยก็สิเข็ดแข้วแล้วล่ะ แข้วผู้เฒ่า กินส้มบ่ได้หลาย คิดแมงบ่งก็หลายเด้อพี่น้องปีนี้ แมงบ่งหลายหลาย สามหน่วยก็พอละ พุ้น ทั้งพุ้นดอกไม้ล้มเบิดแล้ว สวนยายบ่งาม ยายบ่อยากให้เบิ่งดอกจ้ะพี่น้อง ยายบ่ได้เฮ็ดสวนงามคือเขา นี่ ทั้งพี้ผักขะแยะ ผักสะระแหน่เป็นดอกบ่ล่ะพุ้น บ่ค่อยได้กิน อันนี้สตรอเบอรี่ยายก็บ่ค่อยได้เก็บกินนะพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์บ่ถอนถิ่ม สตรอเบอรี่ป่านะคะเนี่ย ไม่ใช่สตรอเบอรี่บ้านนะคะ พี่น้องเอ๋ย ยายบ่ถอนถิ่ม เอาไว้กินหน่วยมัน ก็บ่ค่อยได้กินเพิ่นดอก หล่นเบิดล่ะ หล่นหมดแล้วนี่ อู้ ดูนี่ใหญ่นี่ หวานหอม อันนี้ปลา อันนี้กินละอันนี้ แมงกิน แมงกิน หน่วยก็น้อยหน่อย สมชื่อบักอันนี้ป่า สตรอเบอรี่ป่า หน่วยใหญ่ๆ สตรอเบอรี่ป่านะคะ อุ้ย หนามเกาะ ใหญ่อีกแล้วหนามอันนี้ หนามบักแบล็คเบอร์รี่ หนามแบล็คเบอร์รี่ป่า อันนี้หน่วยบ่สวย เนี่ย มันลมพัดมันล้มพี่น้องดอกไม้นะ ต้นนี้มันล้มเร็วแหม ล้มเร็วๆ อันดอกอันนี้มันก็งามอยู่ได๋นี่ แต่ว่ามันหนัง มันงามของอันอื่นเพิ่นเนี่ย เห็นบ่ ต้นนี้ก็ลิลงมา คือบ่ลิ ยายว่าสิตัดออกมันสิตายบ่บุ ตัดออกให้มันขึ้นใหม่เห็นไหมพี่น้อง มันเยอะอะยะแหม มันต้นบ่งาม ปลูก 3 ปีแล้วพุ้นนะ ปีนี้สิตัดออกแท้ เพราะว่ามันล้มไปทับดอกไม้ยายทั้งพุ้นเบิดเลย เห็นบ่นั่น ว่าดอกมันสวยอยู่พี่น้อง สวน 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 สิไปกินส้มโลดเด้อบัดทีนี้พี่น้อง ได้สามหน่วย อยากกินส้มก็ยังว่าเนี่ย สิไปเฮ็ดแจ่วก่อน แจ่วบักพริกป่นใส่ปลาร้า <laughs> คลิปนี้ก็ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า กดไลค์กดแชร์ให้ยายอรแหน่เด้อจ้าเด้อ พี่น้องจ๋า บ๊ายบายจ้า